อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เอาหัดไว้ไม่เสียหลายนะครับเมื่อกี้ผมละหมาดเลยให้ หลานเนาะลองเลี้ยงเรือใช้ความเร็วแค่สี่ สี่ไมล์เออสี่น็อตนะครับวิ่งมาเรื่อยๆเพราะว่าจะทอดสมอไม่เข้าเนาะสิ่งสำคัญนะครับตกปลาหนึ่งในเรือของท่านนะครับมีคนตกปลาขับเรือเป็นแค่คนเดียวเหตุการณ์เฉพาะหน้าในทะเลอะไรก็เกิดได้อย่างน้อยๆให้มีใครพอเลี้ยงเรือกับได้อย่างเช่นตัวนี้ ผมก็พยายามให้เนาะให้เด็กนะครับหัด เรียนรู้เพราะหนึ่งชอบสายนี้แล้วต้องเรียนรู้อะไรอีกมาก นะครับต้องเรียนรู้เลยต้องหัดนะครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะผมเองอาจจะเป็นลมตายในเรืออะไรก็เกิดได้เนาะอย่างน้อย เขาก็สามารถพาเรือช่วยเหลือตัวเองกลับบ้านได้เนาะ จริงอยู่ครับมันไม่ได้เด็กเด็กไม่มีอนุญาตแต่ผมก็ดูแล้วว่าเขตความปลอดภัยนะครับไม่มีเรืออื่นเลยนะครับ ซึ่งจะให้เด็กได้มีความรู้ทักษะตรงนี้ก็คือตั้งใจมากว่าปิดเทอมนี้จะตั้งใจมาเคสนี้มากเพราะเรือจอดไว้นานโอ้โหระบบไฟรอบนี้ระบบไฟต่างๆพาให้จอชีวิตบังดื้อมากเลยสายไฟมันขึ้นเกลือเนาะมันหมดอายุแล้ว เดี๋ยวต้องแก้อีกทีนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ
ยังไงบังบินทาน
เป็นสิ่งที่บังเองเนาะตั้งแต่บังมีเรือหางยาวนะ หลายๆคนพ่อก็ตามคนแก่ๆแถวบ้านก็ตามนะครับหนึ่งละออกปลาตกปลาออกเรือก็ตามเนาะ อย่าอย่าขับเรือเป็นอยู่คนเดียวเราควรมี สมาชิกเป็นบ้างเพราะเหตุการณ์เฉพาะหน้าคนขับเรือเป็นอาจจะเจ็บไม่สบายเป็นลมตายในทะเลมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เช่นเดียวกันนะครับเที่ยวนี้ผมก็ไม่ได้เน้นทำข้อมูลอะไรมากตั้งใจมากเลยว่าปิดเทอมนี้จะพาหลานทั้งสองคนนะครับ ซึ่งผมก็เลยให้ให้ลองครับหนึ่งแรกๆนะครับเราถือท้ายเรือมันเป็นเรื่องปกติเนาะ เวลาเราวิ่งเรือถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญปั๊บเราสังเกต รอยรอยขี้น้ำขี้น้ำไม่ใช่ จี พี เอส นะครับขี้น้ำจากใบพัดเรือมันจะไปเหมือนกับงูกินอิ่มไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยเนาะแต่เราก็ต้องหัดนะครับต้องหัด อ่าผมก็ตีเส้น จี พี เอส เอาไว้นะครับตีเส้น จี พี เอส แล้ววิ่งเข้าหมายแต่ไม่ได้เร่งเร่งความเร็วมากเนาะเร่งความเร็วแค่พันสามนะครับวิ่งไปเรื่อยอ่าเมื่อกี้ผมให้คนนี้แล้วนะครับผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะละหมาดก่อนนะ พยายามเลี้ยงเรือไปตำแหน่งที่ผมเลือกให้นะครับเที่ยวนี้ก็คือเรือจอดไว้ลำนี้จอดไว้สองปี สองปีโอ้โหระบบไฟมีปัญหามากเลยตอนนี้ มีใช้ได้ไม่ทุกจอนะครับตอนนี้เพราะระบบไฟมีปัญหาเนื่องจากอาจจะเกิดสกปรกหรือหนูกัดเพราะจอดไว้นานนะครับ อะไรด้วยอะไรด้วยอะไรด้วยเลี้ยงไป เวลาเลี้ยงเลี้ยงเรือสำคัญนะครับหนึ่งหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่นะครับมือใหม่หรือไม่เคยใช้ จี พี เอส เมื่อเราซื้อ จี พี เอส เมื่อเรามี จี พี เอส เราจะห่วงว่าเราจะต้องดูจอ จี พี เอส อย่างเดียวทีนี้ กลับกลายเป็นว่าเราต้องขับเรือไล่เข็ม จี พี เอส ความเป็นจริงแล้ว จี พี เอส ก็ตามเราต้องควรดูนะครับ ความเป็นจริงของธรรมชาติว่าหัวเรือเราวิ่งฟันคลื่นไปลักษณะไหนนะครับทิศทางไหนก็ตามเพื่อเป็นการช่วยเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีก็จะช่วยกลับนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้จออย่างเดียวกลายเป็นว่าเราจะหมุนพวงมาลัยไล่เข็ม จี พี เอส นะครับอ่าอย่างเช่นเคสนี้นี่นี่ครับกำลังเลย อันนี้ลักษณะคือพยายามเลี้ยงเรือให้ดู จี พี เอส แต่ไม่ยอมดูลักษณะความเป็นจริงว่าหัวเรือเราไปทางไหนนะครับเราต้องดูสอดคล้องกันนะครับ ผมเลยบังนะครับเลยให้ความสำคัญมากนะครับว่าออกตกปลา อย่ามีคนขับเรือเป็นคนเดียวเหตุการณ์เฉพาะหน้าในทะเลมันเกิดได้ทุกอย่างอย่างน้อยๆถึงขับเร็วไม่ได้ขับช้าๆแบบนี้ความเร็วประมาณสี่นอตยังไงก็กลับถึงบ้านได้นะครับ เพราะเราอยู่ในทะเลอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะอย่าเป็นคนเดียวเนาะผมก็พยายามถ่ายทอดสิ่งนี้เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดชอบรักเกมนี้แล้วก็ตามเราต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ ยิ่งผมเองนี่มาจากครอบครัวนะครับ ครอบครัวที่ทำประมงประมงคือหนึ่งรอบน้ำลึก มาตลอดอยู่แล้วก็หวังว่าสองคนนี้จะติดอะไรไปบ้างนะเพราะลูกชายของบังตอนนี้อยู่ อนุบาลสาม จะพามาแล้วตอนนี้แต่ว่าเออคิดคิดแล้วว่าไม่พาก็เพื่อเผื่ออากาศไม่ดีนะครับ อ่ะอีกคนนึงไปต่อเปลี่ยนพัดเปลี่ยนพัดไปอีกคนเข้าไป อ่าตอนนี้ผมก็ยังไม่คุยเรื่องของการเข้าหมายนะเพราะหนึ่งพื้นฐานยังไม่มีผมก็เลยพยายามให้เลี้ยงเรือให้ได้ก่อนแต่ตอนนี้ก็ไปแบบสังเกตขี้น้ำไปแบบงูกินอิ่มเลยครับโยกไปโยกมาแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเพราะผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมขอละหมาดก่อนนะครับ แล้วก็พยายามเลี้ยงเรือไปตามเส้นโดยด้วยความเร็วสี่นอตซึ่งสาเหตุที่ผมให้เด็กนะครับผมดูทุกอย่างแล้วว่ามันไม่มีเรือสักลำหนึ่ง นะครับยังไม่มีเรือเอามีมีเข้ามาลำหนึ่งในลำนี้ก็อยู่ประมาณสักห้าไมล์ก็ในความเร็วนี้ก็ระยะทางห้าไมล์ความเร็วสี่นอตโอ้เป็นชั่วโมงกว่าจะถึงนะก็อยู่ในเขตที่ถือว่าปลอดภัยที่ผมดูแล้วก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้น้ำมันลงนะครับเริ่มมีคลื่นเล็กน้อย ปลาไม่ได้ตกกันมากตกไม่แต่ก็โอเคอยู่อย่างไรก็ได้กับข้าว แต่ก็ยังไม่กลับแล้วตั้งใจว่ามาออกมาสองคืนแต่คืนแรกที่ออกมาก็ เอ่อเทรลเลอร์จมดิน <laughs> ขวางโอ้กว่าจะออกออกมาค่ำแล้วสองทุ่มแล้วกว่าจะมาถึง ก็เลยวิ่งมาเรื่อยครับอันนี้อันนี้คอยน้ำครับเพราะว่าผมจะตกเหยื่อทอดสมองไม่ได้นะเพราะน้ำลงน้ำไปทางน้ำลงไปทางนี้แต่ลมมันแรงเรือมันไม่เข้าที่ก็เลยวิ่งเรือเล่นๆ วิ่งเรือเล่นให้เด็กหัดดูนะครับให้หัดดูว่า มันมันส่งผลได้ในอนาคตเนาะถ้าเกิดอย่างน้อยๆเราเคย เราเคยจับเราเคยสัมผัสนะครับอย่างน้อยๆวันข้างหน้าถ้าเกิดชอบสายนี้มีโอกาสได้มีเรือเป็นของตัวเอง เราเคยเล่นมาก่อนอย่างน้อยๆมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับสวัสดีครับ